สวัสดีครับผม อันนี้ชาหินฟ้าแลบนะผมที่ได้รับจากคุณโจนะ สารคามนะครับผมที่
ค่ะ ค่ะ
ส่งชาหินฟ้าแลบมาให้นะผมเป็นการขอบพระคุณคุณโจมากๆเลยนะครับผมที่ทำให้ครูวันนะครับผมที่ป่วยติดเตียงจากโรค สมองตีบนะครับเส้นเลือดในสมองตีบนะครับผมป่วยติดเตียงมาประมาณ1สัปดาห์เนาะนะครับผมแล้วก็มาเจอชานะครับหินฟ้าแลบของคุณโจนี่อีกสัปดาห์ถัดมานะครับผมหลังจากที่ทานชาหินฟ้าแลบนะผมผ่านไป1สัปดาห์เนาะนะครับผมทำให้คนที่คุณวันนะครับผมที่นอนติดเตียงนะครับผม
ค่ะ
นอนติดเตียงมา1สัปดาห์ลุกขึ้นมาเดินได้ลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำเองได้ลุกขึ้นมาช่วยเหลือตัวเองได้ก็ขอบคุณคุณโจมากๆเลยนะครับผมที่ให้ชานะครับผมเป็นผู้มีพระคุณนะที่อุปการะนะครับผมให้ชาหินฟ้าแลบผมมานะให้ครูวันเดินได้นะครับผมนี่นะครับคือชาหินฟ้าแลบที่คุณโจส่งมาให้
ค่ะ ขึ้นบน ค่ะ กินไว้แล้วค่ะ
นะครับ
ถุงนึงมีเศษสอง
ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอบคุณจริงๆเลยนะครับ
ถุงนึงมีเศษสอง
มี11ซองนะครับผมในถุงนี้นะครับผมมี11ซองก็ ชงครั้งหนึ่งนะฮะก็ได้ประมาณ3 ครั้งนะครับแบบนี้นะครับประมาณ3ครั้งนะครับผม
แกะ
นะครับรสชาติหอมมากเลยนะผมทุกคน รสชาติหอมน่าดื่มมากๆนะผมก็ กินประจำนะผมจะทำให้สุขภาพดีนะผมทุกคนนะ
แกะดูความ
ครับ ทำให้เบาหวานลดไขมันลดนะเป็นความดันก็ลดลงไปด้วยนะครับค่าไตนะผม
ดัน ไทย
อย่างเช่นนี่ครับตัวอย่างชัดๆเลยก็คือ เส้นเลือดในสมองตีบนอนติดเตียงลุกขึ้นมาเดินได้
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณนะครับผมนะฮะ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณโจค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคาม สวัสดีปีใหม่ 2565 จากโจฮักนะสารคามลุงโจสมุนไพรนะท่านผู้ชมก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพกายสุขภาพใจ และมีความสมบูรณ์ของร่างกายห่างจากโรคภัย ร่ำรวยสุขภาพร่ำรวยเงินทอง และก็ขอให้เดินทาง ปลอดภัยทุกเส้นทางจากโจฮักนะสารคามวันนี้เราก็จะมาพูดถึงนะท่านผู้ชมหลังจากที่ปีใหม่แล้ววันนี้เป็นวันที่1 2565เนี่ยเดือนมกรานะครับเราก็จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ นะครับจริงๆแล้วในการดำเนินชีวิตเนี่ยมันก็มีมากมายหลายอย่างนะท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นทุกข์ไม่ว่าจะเป็นร้อนไม่ว่าจะเป็นสุขไม่ว่าจะเป็นหนาวไม่ว่าจะเป็นฝนก็แล้วแต่นะครับผ่านร้อนผ่านหนาวมาตลอดเลยนะครับและโรคภัยต่างๆเนี่ยก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ห่างไกลจากโรคภัยและใช้สติปัญญา ในการใช้ชีวิตประจำวัน สติต้องมีสตินะท่านผู้ชมเอาแล้ววันนี้เราก็จะมาคุยถึงทางด้านการใช้สติ ปัญญาของตัวเองเวลาเราไปตรวจ นะครับตรวจสุขภาพเนี่ย รายเดือนรายประจำปีรายวันอะไรก็แล้วแต่นะท่านผู้ชมเราก็จะพูดถึงเรื่องของน้ำตาลและก็ไขมันท่านผู้ชม วันนี้โจก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของเบาหวาน และ ก่อนที่จะกิน ยาเคมีเนี่ยจากโรงพยาบาลเนี่ยท่านต้องทำความเข้าใจกับตัวเลข ที่หมอให้มาว่าคุณมี ค่าน้ำตาลในเลือดสูงเท่านั้นเท่านี้นะแต่เราก็มองผ่านเฉยๆวันนี้โจฮักนะสารคามก็ได้ทำคลิปมามากมายท่านผู้ชมเกี่ยวกับโรคเบาหวาน วันนี้จะกระจ่างเกี่ยวกับตัวเลขว่าตัวเลขใดเราสมควรที่จะกินยาโรงพยาบาลและตัวเลขใดที่เราจะลดอาหารการกินเกี่ยวกับหวานหวาน เพราะฉะนั้นเราเหมาะสมแล้วหรือที่เราจะกินยาโรงพยาบาลหรือยาเคมีที่เขาว่ากันนะครับและก็กินแล้วเนี่ย มันจะส่งผลต่อไตทำงาน เป็นอย่างไรนะครับไตระยะ1 2 3 4 5เอาล่ะนะท่านผู้ชมเราก็จะมาพูดถึงตารางก่อนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก่อนพูดถึงตารางโจจะโชว์ตารางเลยนะแต่ว่าโจจะมาพูดถึงเกี่ยวกับบุคคลท่านหนึ่งที่โจรู้จัก นะครับและก็เป็นสามีของพี่วันนะครับก็คือพี่ภูนี่แหละนะครับ และก็เราก็จะมาพูดกันว่า พี่ภูเนี่ยตอนที่เขาไปตรวจโรงพยาบาลเนี่ยคุณหมอเขาบอกว่าน้ำตาลเกินปกติก็คือเกิน77เกิน70ถึง 99ก็คือของพี่เขาเนี่ยอยู่ในขณะที่ตัวเลข103 103ท่านผู้ชมรู้ไหมว่า103เนี่ย โจจะบอกเลยว่า หมอบอกว่า คุณภูต้องกินยาแล้วนะกินยาเคมีจากโรงพยาบาลแล้วคือเขาก็ตกใจอยู่นะบอกว่าเอ๊ะอยู่ๆก็มันเป็นโรคเบาหวานได้ยังไงก็แค่103เองท่านผู้ชมจะดูนะเดี๋ยวโจจะมาอธิบายเกี่ยวกับตารางมาพูดของเรื่องของพี่ภูก่อน พอหมอจ่ายยาพี่ภูก็กินมาประมาณ6เดือน เกิดอะไรขึ้นก็คือว่า ไปตรวจที่โรงพยาบาลอีกอ้าว บอกว่าไตระยะที่3ท่านผู้ชมเป็นไปได้ยังไงนะครับเอาละโจก็จะมาพูดถึงว่าเขาสมควรแล้วเหรือแค่103ที่จะมา ที่กินยาโรคไตนะไอ้ที่กินยาโรงพยาบาลเนี่ยแก้เบาหวานเนี่ย แล้วสุดท้ายนะ 5-6 เดือนเนี่ยมันทำให้พี่เขาเนี่ยไตเขาเริ่มเสื่อมเลย นะครับ ระยะ3นี่คือไตเสื่อมนะ ไม่ใช่ไตเริ่มเสื่อมไตเสื่อมนะครับเอาละนะครับเราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ เรื่องของพี่ภูคือค่าไตระยะที่3เนี่ยจะอยู่ที่30ถึง60นะท่านผู้ชมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรามาดูตารางของเบาหวานก่อนว่า ตัวเลขที่เท่าไหร่หมอถึงบอกว่าให้อยากกินยาโรงพยาบาลเพื่อรักษาโรคเบาหวาน เอาละนะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องตารางก่อน เวลาหลายๆท่านเนี่ยไปหาหมอ หมอก็จะบอกว่าคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้าคุณอา อย่าทานข้าวหรือกินสิ่งใดมาก่อนมาที่โรงพยาบาลก่อนแต่ทางนี้ทางนั้นโจก็จะมีตารางก่อนอาหารกับหลังอาหารท่านผู้ชมว่าตารางเนี่ยเราจะปฏิบัติอย่างไรและเราก็จะรู้ไปด้วยกันว่า ตัวเลขเนี่ย มันมีความสำคัญยังไงกับชีวิตของเราเพราะว่า ตัวเลขมันบ่งบอกถึงว่าใครมีความเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานใครเป็นปกติ ใครเป็นเบาหวานแล้วในช่วงขณะ ก่อนกินอาหารเนี่ยก่อนกินอาหารเนี่ยเราไปตรวจก็คือท้องว่างๆนั่นแหละตอนเช้า พอเราไปที่โรงพยาบาลหมอก็ตรวจเสร็จสับตรวจน้ำตาลในเลือดสูงว่ามันเป็นยังไง ถ้าของท่านใดไปตรวจแล้วนะครับคือเรายังไม่ได้กินอะไรเข้าไปแล้วเนี่ย70 ถึง 99ก็คือจะอยู่ในระยะที่ปกตินะครับไม่ได้เป็นเบาหวานแต่นะครับ ถ้า70 ถึง 99เนี่ยปกติแล้วถ้าคนที่100 101 102 103พี่ภูเขาอยู่ใน103แต่หมอแนะนำให้กินยาเคมีทางโรงพยาบาลที่จะจัดให้ไว้ให้ เข้าใจผิดแล้วนะครับ หมอเนี่ยบางทีนะเราก็เชื่อได้บางทีเราก็เชื่อไม่ได้โจไม่ได้ว่านะแต่ก็ขอว่าสักนิดหนึ่งนะครับคือว่าคุณต้องชี้แจงกับ ผู้ป่วยเขาเรียกว่าผู้ป่วยเลยดีกว่านะครับผู้ป่วยนอกผู้ป่วยในก็แล้วแต่ต้องให้เขาทำความเข้าใจไม่ใช่อยู่ๆคุณจะจ่ายยาอย่างเดียวอย่างเดียวไม่ใช่นะครับในการจำหน่ายจ่ายออกเนี่ยมันหมายถึงชีวิตของเขา การกินหมายถึงชีวิตนะครับเอาเรามาบอกกันเลยว่า พอ103ในของพี่ภูเขาอยู่ในตารางเขาเรียกว่าความเสี่ยง การที่จะเกิดเป็นโรคเบาหวานยังไม่ได้เป็นโรคเบาหวานนะท่านผู้ชมแต่หมอเนี่ยจ่ายยามาแล้วถ้าพูดภาษาชาวบ้านว่าเสือกจ่ายยาไง นะครับแล้วทีนี้ยังไงรู้เปล่า103เนี่ยมันคือความเสี่ยงนะครับมันยังไม่ถึงค่า126ถ้า126เนี่ยยังไงพี่ภูก็เป็นโรคเบาหวาน อันนี้คือก่อนกินข้าวนะเราไปตรวจที่โรงพยาบาลคือตัวเลขเนี่ยมันจะบ่งบอกถึงชีวิตเลยนะครับว่าคุณสมควรที่จะปฏิบัติตนอย่างไร นะครับเขาเป็นเบาหวานหรือไม่คุณหมอก็ไม่ค่อยชี้แจงให้หมดพอบอกว่าเขา เป็นโรคเบาหวานนะเท่าไหร่ค่า103ก็แจกยาให้เขาเลยไม่ใช่นะครับคุณหมอครับผมขอบอกหน่อยนะครับไม่อย่าหาว่าผมสอน นะครับตัวเลขเนี่ยเขาคือความเสี่ยงของพี่ภูนะ103เขาอยู่ในเกณฑ์ของ103นี่เขาเรียกว่าความเสี่ยงความน่าจะเป็นของการเกิดโรคเบาหวานเอาละนะครับมันจะเป็นโยงไปโรคไตยังได้ยังไงเรื่องเกี่ยวกับของพี่ภูนะครับทีนี้พี่ภูก็มากิน6 เดือนขึ้นไป ไปหาหมออีกทีหมอบอกว่าเป็นไตระยะที่3ท่านผู้ชมคนปกติอยู่ๆเป็นโรคไตได้ยังไงเพราะว่าก็ยาจากโรงพยาบาลนี่ไงบางคนอย่ามาเถียงผมนะ บางคนอุ้ยฉันกินมาเป็นปีแล้วฉันยังไม่เป็นโรคไต เตรียมต้อนรับแล้วกันนะครับ โรคไตเขารอคุณอยู่นะครับถ้าคุณกินยาโรงพยาบาลเนี่ยนานๆติดกันทุกวันทุกวันเนี่ยวันละหลายเม็ดเนี่ย ก็คนที่กินเนี่ยก็จะมีอาการเบลอก็มีจะอาการเหนื่อย ร่างกายเหนื่อยไม่มีแรง นอนหลับก็ไม่ค่อยดีเพราะตัวยาพวกนี้มันจะไปทำปฏิกิริยากับคนที่เป็นโรคเบาหวานเลยเอาละนะครับทีนี้นะครับ ตารางเนี่ย70ถึง99คือปกติ100ขึ้นไปเนี่ยเขาเรียกว่าความเสี่ยงท่านผู้ชมถามว่าความเสี่ยงในพี่ภูจะต้องทำยังไง ถ้าคนที่เข้าใจตัวเลขจริงๆนะครับโดยที่ไม่ต้องเชื่อหมอไปทั้งหมด หมอจ่ายยาผมไม่กินก็ได้เอาถูกไหม ผมเข้าใจแล้วในชีวิตนี้คือชีวิตนี้ก็คือว่ามันเป็นของผมไม่ได้เป็นของคุณหมอ พอพี่ภู ได้103มาแล้วเนี่ยค่า103เขาเรียกว่าความเสี่ยงความเสี่ยงเราจะต้องทำยังไงก็คือว่า เราอย่าไปกินยาโรงพยาบาลนะท่านผู้ชมเรามาควบคุมอาหารการกินเท่านั้นเอง นะครับไม่ว่าจะเป็นของหวานไม่ว่าจะเป็นผลไม้ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่คุณดีไซน์ออกมาอยู่ในรูปของขนมปังนะครับไขมันทรานก็แล้วแต่ที่ใส่ น้ำตาลเข้าไปแล้วเนี่ย นะครับและ ผลไม้อย่างเงาะทุเรียนลำไยอะไรก็แล้วแต่ที่หวานๆท่านผู้ชมส้มเขียวหวานพวกนี้นะครับเราก็กินให้น้อยหน่อยลงแต่ว่าทุเรียนลำไยแล้วก็เงาะพวกนี้ให้ความหวานของน้ำตาลที่มากเลยจะไม่เหมือนอะโวคาโดอะโวคาโดกินได้เลยนะครับและก็ฝรั่งนี่ก็กินได้นะถ้าพี่ภูนะ แต่ว่าพี่ภูก็หลงตัวนะครับหลวมตัวกินยาโรงพยาบาลไปแล้ว6 เดือนท่านผู้ชม6 เดือนแล้วก็เป็นโรคไตเอาทีนี้จะมาพูดตารางหลังอาหารการไปตรวจหลังอาหารเนี่ยค่าจะอยู่ปกติจะอยู่ที่140ท่านผู้ชมอันนี้ยังไม่เป็นโรคไตถ้าเรากินข้าวไปแล้วเนี่ยสักชั่วโมงหนึ่งเราไปตรวจค่าของโรคของน้ำตาลในเลือดเนี่ย ถ้า140เขาเรียกว่าเราปกติ แต่นะครับ ถ้า200ขึ้นไปท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นก็คือเป็นเบาหวานเลย เอาทีนี้เรามาพูดถึงความเสี่ยงของการกินข้าวมาแล้วเนี่ยเราไปตรวจเนี่ยค่าความเสี่ยงเนี่ยถ้า141 142 143 144เนี่ยขึ้นไปนะถึง200เลย ถึง2เกือบ200เนี่ยเขาเรียกว่าความเสี่ยงนะครับความเสี่ยงก็คือเราก็ควบคุมอาหารการกินเอาอันนี้ก็คือก่อนอาหารและก็ไปตรวจหลังอาหารท่านผู้ชมตารางนี้ต่อไป ก็จะเป็นตารางโรคไตแล้ว พอพี่ภูเขาเป็น โรคเบาหวาน เขาบอกเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นโรคเบาหวานนะแต่หมอให้ยารักษาโรคเบาหวานมาก็กินไป6 เดือนแล้วก็เป็นโรคไตเลย เรามาทราบถึงเกี่ยวกับโรคไตดีกว่าไตมีหน้าที่อย่างไร ไตมีหน้าที่ในการขับของเสียออกจากร่างกาย ถ้าได้รับเคมีหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่อาหารอะไรก็แล้วแต่นะไตมันจะทำหน้าที่กลั่นกรอง คัดกรองออกไปแล้วก็ขับของเสียออกมาทางในรูปแบบของปัสสาวะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็จะมีปริมาณและก็ปริมาตรในขณะที่พอเหมาะในการที่จะขับออกมาแต่ถ้ามันเกินแล้วเป็นยังไงท่านผู้ชมเกินแล้วก็คือไตทำงานผิดปกติ แต่ท่านทราบหรือไม่ว่าไตส่วนหนึ่งก็เกี่ยวกับข้องการทำงานของฮอร์โมนเช่น วิตามินดี วิตามินดีเนี่ยก็จะส่งผลทำให้ มีการมีแคลเซียมและก็มีฟอสฟอรัสในการผลิตฮอร์โมนต่างๆท่านผู้ชม วิตามินดีนะท่านทราบหรือไม่ว่าวิตามินดีเนี่ย มีอะไรบ้างเกี่ยวกับแคลเซียม เกี่ยวกับแคลเซียมในข้าวเรียนโอ๊กนะท่านผู้ชมข้าวเรียนโอ๊กนะครับขอบอกเลยและก็ปลาไซมอน และก็ไข่แดง น้ำส้มส้มเขียวหวานนะอันนี้พวกนี้กินได้แต่ว่าต้องกินในขนาดที่พอเหมาะ อย่างไข่แดงก็ห้ามกินเกิน3 ฟองต่อสัปดาห์ อย่าเกินนะครับอย่าเกินนะ3 ฟองต่อสัปดาห์ คนที่เป็นแบบนี้นะครับ และก็กินอะไรที่จะได้วิตามินดีในลักษณะของแคลเซียมบำรุงกระดูกบำรุงฟัน ของเรานะท่านผู้ชม เอาละนะครับ เราก็รู้แล้วนะครับว่า ถั่วเหลือง ก็ใช้ได้ท่านผู้ชม อันนี้ประเภทถั่วน้ำเต้าหู้อะไรก็ใช้ได้นะครับกินได้ แต่ต้องกินในขณะที่พอเหมาะอย่ากินบ่อยนะครับเพื่อที่จะสร้างวิตามินดีขึ้นมาเขาเรียกว่าแคลเซียมส่วนของแคลเซียมประกอบด้วยของแคลเซียมนะครับปลาไซมอน พอปลาไซมอนเสร็จแล้วก็จะเป็นน้ำส้มก็คือส้มเขียวหวานท่านผู้ชมข้าวเรียนโอ๊กน้ำเต้าหู้ น้ำนมถั่วเหลืองนะครับไข่แดงอย่าเกิน3 ฟองนะครับเอาละทีนี้เรามาพูดถึงฟอสฟอรัสท่านผู้ชม ฟอสฟอรัสเนี่ยอยู่ในรูปแบบของพวกน้ำมันตับปลาหรืออะไรต่างๆมากมายน้ำมันตับปลานะครับก็ช่วยได้ และก็ผลไม้อย่างอะโวคาโดหรืออะไรพวกนี้ ช่วยทำให้นะครับท่านมีฟอสฟอรัสได้ดีท่านผู้ชมแล้วก็สร้างสังกะสีอะไรขึ้นมาที่ประกอบมากมาย เพราะฉะนั้นท่านไปดูในตารางข้อมูลเลยว่าตารางอาหารเนี่ยว่าแคลเซียมทำให้มีกระดูกเนี่ยวิตามินดีมันก็จะให้ทางแคลเซียมและฟอสฟอรัสนะครับฟอสฟอรัสให้อะไรบ้างท่านก็ไปดูได้เลยนะครับเอาละนะครับเรื่องน้ำเต้าหู้น้ำเต้าหู้เต้าหวยอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมแล้วก็ปลาไซมอนอะไรพวกนั้นท่านต้องกินน้ำมันตับปลาเห็ด เห็ดก็มีประโยชน์มากมายนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับสร้างวิตามินดีและวิตามินดีที่สุด ถ้าหากคนที่ได้ตากแดดบ้างนะครับตากแดด10กว่านาที20นาทีเนี่ยก็คือเดินผ่านแดดนี่แหละท่านก็จะได้วิตามินดีที่ดีที่สุด หลังจากนั้นอาหารที่เกี่ยวกับวิตามินดี ที่เป็นแคลเซียมและก็ฟอสฟอรัสเนี่ยนะครับ อย่างที่โจได้เรียนไว้เนี่ย ก็จะทำให้ท่านดีที่สุดอันนี้ก็คืออาหารนะครับ เรามาพูดถึง ไตค่าไตก่อนอาจจะยาวหน่อยนะท่านผู้ชมโจพยายามที่จะ ควบเลยนะครับโรคไตเนี่ยตารางของโรคไตเนี่ย ระยะที่1 90ขึ้นไป90เลยนะครับเขาเรียกว่าไต เริ่ม เสื่อม นะครับอันนี้โปรตีนในการทำงานเนี่ยของไตเนี่ยครับในการกลั่นกรองต่างๆเนี่ยก็ยังเป็นปกติอยู่ถ้าไตระยะที่1ก็ยังไม่อะไรที่มากมายอันนี้ไตเริ่มเสื่อม ไตเริ่มถูกทำลายทีนี้นะครับ <coughs> ไตเริ่มเสื่อมระยะที่1นี่คือ90นี้ไตเริ่มเสื่อม ระยะที่2ท่านผู้ชมตากตารางเลยก็ไตเริ่มถูกทำลายอ้าว นะครับระยะที่2เนี่ยคือไตเริ่มถูกทำลายก็อยู่ในค่าที่60ถึง90นะครับอันนี้ไตเริ่มถูกทำลาย เป็นยังไงก็คือการคัดกรองของไตเนี่ยการคัดกรองเนี่ย ของไตเนี่ยเริ่ม เล็กน้อยนะครับเริ่มเล็กน้อยแล้วทีนี้โจขอบอกเลยว่า ในการคัดกรองของไตเนี่ยมันมีความสำคัญมากในการที่จะ ขับออกมาทางปัสสาวะเนี่ยระยะที่3เป็นระยะของพี่ภูอยู่ในค่าที่30ถึง60ไตเสื่อมท่านผู้ชม ไตเสื่อมเขาเรียกว่าไตเสื่อมอาการระยะที่3นี่เขาเรียกว่าไตเสื่อมไตเสื่อมท่านรู้ไหมว่าอาการไตเสื่อมเนี่ยอยู่ในค่า30ถึง60ถ้าท่านไปตรวจแล้วนะครับท่านดูจากตารางที่ของโจในการศึกษาไปด้วยกันนะครับเขาเรียกว่าการคัดกรอง ของไต ขนาด ปานกลางนะครับก็คือว่าการคัดกรองเนี่ยมันยังอยู่ในขนาดปานกลางอยู่นะครับ เอาระยะที่4ท่านผู้ชมโจต้องพูดถึงระยะที่4ด้วย ระยะที่4เขาเรียกว่าไตเริ่มวายนะครับจะอยู่ที่15ถึง30ค่า GFR นะจะอยู่ในค่าที่15ถึง30เป็นอย่างไรไตเริ่มวายท่านผู้ชมในการคัดกรองของไตเนี่ยนะครับลดลงเป็นอย่างมาก ระยะที่5คือ15ท่านผู้ชมถ้า15หรือน้อยกว่า15เนี่ยท่านผู้ชมอยู่ในไตระยะที่5เขาเรียกว่าไตวาย ไตวายแบบเฉียบพลันนะครับไตวายเลยก็คือในตารางนี้โจพูดถึงรายละเอียดนะครับอันนี้เป็นค่าของ GFR เป็นค่าของไต ถ้าหากท่านไปหาหมอเนี่ยมันก็จะมีค่า eGFR เท่านั้นเท่านี้นะครับเขาก็จะบอกว่าอยู่ในระยะไหนแต่ส่วนมากหมอไม่ค่อยบอกนะครับว่า แต่หมอจะบอกแค่ว่าอยู่ในระยะ4นะ3นะ2นะแต่ถ้าระยะ3ไปหาระยะ4นะท่านตัวเลขเนี่ยเตรียมที่จะเริ่มฟอกแล้วนะฟอกนี่ก็คือตายนั่นแหละท่านผู้ชม คือส่งกลับบ้านเก่าแค่นั้นเองนะครับหลังจากนั้นโจก็จะมาพูดเกี่ยวกับสมุนไพร ที่พี่ภูนะครับได้ดื่มต้มดื่มทานไปแล้วเนี่ย10 กว่าวันนะครับก็ประมาณน่าจะวันนี้ 17-18 วันแล้วเนาะ พี่ภูทานได้ประมาณ 7-8 วันเนี่ยพี่ภูไปตรวจดูแล้วกับพี่วันนะไปตรวจดูเนี่ยเพราะพี่วันเนี่ยค่าไตเขาก็อยู่ในระยะที่3เหมือนกันเพราะฉะนั้นนะครับพี่ภูอยู่ในค่าไตที่ 30 ถึง 60 ก็คือไตเสื่อม นะครับ การกลั่นกรองของไตเนี่ยการคัดกรองของไตเนี่ยการกลั่นกรองการคัดกรองเนี่ยอยู่ขนาดปานกลางท่านผู้ชมก็ยังดีอยู่นะแต่ว่าไตมันเสื่อมไง ถ้าพี่ภูนะครับปล่อยไปเรื้อรังมากกว่านั้นจะอยู่ในระยะที่4หมอก็จะบอกว่ามีการคุยส่วนตัวว่าจะฟอกที่โรงพยาบาลหรือจะฟอกที่บ้านทำห้องส่วนตัวเลยนะครับในการฟอกท่านผู้ชมทราบไหมหลังจากกินสมุนไพรหินฟ้าแลบไปแล้วนะครับประมาณ 8-9 วันเนี่ยพี่ภูก็ได้ไปตรวจนะครับ ไตเป็นปกติท่านผู้ชมทีนี้ค่าไตเป็นปกติเนี่ยหลังจากปีใหม่ไปแล้วนะพี่ภูเขาก็จะมาบอกเราว่าค่าไตเขาเนี่ยอยู่ในช่วงไหนหมอถึงบอกเขาว่าอยู่ในช่วงปกติถ้าอยู่ในช่วงปกติท่านผู้ชมทราบไหมว่าปกติคืออะไรปกติคือ90ขึ้นไป เขาเรียกว่า ไม่ได้อยู่ในความเสี่ยงแต่ไตถ้าระยะที่1เขาเรียกว่าไตเริ่มทำลายแต่เราจะทำยังไงไม่ให้ไตถูกทำลายก็คือกินสมุนไพรเนี่ยหินฟ้าแลบเนี่ยนะครับถ้าระบบ ไขมัน ระบบน้ำตาลในเลือด ของท่านที่มีอยู่แล้วนะครับทำงานได้ดีท่านผู้ชม มันลดอะนะครับน้ำตาลในเลือดสูงก็ลดไขมันในเลือดสูงก็ลด คนเราจะมีอะไรท่านผู้ชมก็มีแค่ เลือดเนื้อก็มีแค่เลือด ถ้าเราขาดเลือดไปก็ต้องจบแค่นั้นเองนะครับวันนี้ตรงหัวม้วนผมก็จะให้ พี่วันนะครับแล้วก็พี่ภูเนี่ย กินสมุนไพรหินฟ้าแลบนะครับคือเขากินมาอยู่แล้วท่านผู้ชมแล้วก็จะมีเสียงพูดกับสองสามีภรรยานี่นะช่วงนี้เขา happy ending กันมากนะครับเพราะว่าค่าไตทั้งสองท่านเนี่ยอยู่ในระยะที่3ก็จริงแต่เมื่อกินสมุนไพรหินฟ้าแลบเนี่ยไปตรวจที่โรงพยาบาลหมอว่าไตปกติก็คือ90ขึ้นท่านผู้ชม สบายเลยนะครับ แต่ทำยังไงพี่เขาผมก็บอกว่าโจมีปัญหาเรื่องของไตมาก่อน เป็นโรคไตเสื่อมมาก่อน เพราะฉะนั้นถ้าคุณห่างจากการกินเกลือน้ำปลา อะไรที่ของเค็มๆท่านผู้ชม อาหารฟาสต์ฟู้ดต่างๆ ที่มีความเสี่ยงเกี่ยวกับน้ำตาล และก็ไขมันทราน ไขมันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจากพืชและก็สัตว์ ก็จะไปด้วยกันที่ดีมากถ้าคุณควบคุมได้ดี ทุกๆอย่างมาจากพฤติกรรมการกิน ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลในเลือดสูง ไม่ว่าจะเป็นไขมันในเลือดสูง ถ้าสองอย่างนี้ดี ถ้าน้ำตาลในเลือดของคุณสูงแล้วเนี่ย ถ้ากินสมุนไพรหินฟ้าแลบเนี่ย ค่าไตของคุณดี ปกติ ค่าน้ำตาลในเลือดของคุณลดลงมา ค่าไขมันน้ำตาค่าไขมันในเลือดสูงของคุณลดลงมาที่ดี เขาเรียกว่าตับอ่อนผลิตอินซูลินได้ปกติ เพราะฉะนั้นยาโรงพยาบาลเขาเรียกว่ายาเคมีไม่จำเป็นต้องกินก็ได้นะครับผม ก็คือมันลดลงมาหมดแล้ว ถ้าคุณยังฝืนกินยาโรงพยาบาลนะครับ ยาเคมีเนี่ย ไตก็จะทำงานหนักกว่าเดิม ก็จะมีตามระยะให้ดู 1 2 3 4 5 ก็คือไตวายเลยท่านผู้ชมวายเฉียบพลันนี่ต่างหาก เอาละนะครับ ไหนๆเราก็ปีใหม่เราก็มอบให้ทุกท่านนะครับว่าห่างจากการกินนะครับอาหารต่างๆที่เป็นฟาสต์ฟู้ดไม่ว่าจะเป็นของหวานไม่ว่าจะเป็นอะไรคือบางคนเราบอกว่าคุณโจ ฉันปีใหม่เนี่ย ฉันขอกินเหล้าก่อนได้ไหมมีนะผมบอกว่าก็แล้วแต่ตามใจ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะท่านผู้ชมเราก็ต้องมีสติในการใช้ชีวิตนะครับ ในการกิน เพราะมันมาจากพฤติกรรมการกิน ถ้าเราไม่มีน้ำตาลในเลือดสูง ไขมันในเลือดสูง ตับอ่อนก็ผลิตอินซูลินตับอ่อนเนี่ยก็ผลิตอินซูลินและก็ปรับฮอร์โมนอินซูลินได้ปกติ เขาเรียกว่าตับอ่อนทำงานได้ดีพอทำงานได้ดีมันก็ขับเคลื่อนได้ดี ไตคุณก็จะไม่ถามหามาจากพฤติกรรมการกินทั้งนั้น ไม่ว่าคุณจะควบคุมการกิน ไม่ว่าคุณจะไม่ควบคุมการกิน ก็มาจากพฤติกรรมการกิน โจฮักนะสารคาม ลุงโจสมุนไพรเบาหวานกับ คุณจะตัดสินใจว่ากินยาโรงพยาบาลที่เป็นเคมี หรือคุณจะช่วยในการลดอาหารประเภทที่มีน้ำตาลในเลือดสูง ไขมันในเลือดสูง ชะงัดนักเลยเลยครับ จากโจฮักนะสารคามนะครับผมลิ้นชักจะพันกันแล้ว ลุงโจสมุนไพร สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ 2565 ชะงัดนักเลยแล้วครับสิบอกให้